สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาขออธิบายคร่าวๆถึงช่องทางที่สั้นลัดที่สุด ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาพวกพ้อง ครอบครัวชุมชนสังคม ประเทศไทยหรือแม้แต่ทั้งโลกนะครับ แนวคิดก็คือ คนเราเนี่ย ถ้าเราปล่อยเฉยๆนะ ก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แต่ถ้าสมมติว่าเขาอยากฝึกเด็กๆให้กลายเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่สุดยอดมากๆเนี่ย ถ้าผ่านการบิวอัพที่เหมาะสม โดยเริ่มต้นจากให้เด็กๆเนี่ยสนใจตื่นตัวกับกีฬาฟุตบอล แถมมีใจรักใจมันมานะครับ ร่างกายฝีมือ ความพร้อมศักยภาพทางร่างกาย กล้ามเนื้อเนี่ยพัฒนามาตามลำดับ เป็นการบิวอัพตามลำดับแปลว่าอะไรครับ การที่คนคนหนึ่งจะดีขึ้นมาได้ ถ้าเรามีช่องทางในการบิวอัพอย่างเหมาะสมเนี่ย มันก็จะดีง่ายๆเหตุผลคืออะไรครับ สิ่งที่เป็นอยู่ในโลกทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีเนี่ย เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เกิดจากคน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการบิวอัพมีการพัฒนาคนได้เหมาะสม มันก็จะเป็นเรื่องดีมากๆอ่ะอธิบายแบบสั้นรัดอีกให้เห็นว่าเออมันเป็นไปได้จริงๆนะดาม ผมชื่อดามธีรธรรมานุษย์ครับ ผมเจอแล้วจริงๆ ก็อยากให้ฟังวิดีโอนี้ให้จบ แล้วก็ จะอธิบายให้สั้นรัดที่สุดนะครับ ให้ให้เห็นภาพเลยว่าถ้าไปทำแบบนี้เนี่ย คนจะดีอย่างแน่นอน จุดแรกนะครับ การที่คนเราเนี่ยจุดแรกเลยนะ ไปเจอสิ่งที่สำคัญของชีวิตของฉันจริงๆ อยากให้ไปเจอนะครับ วันแรกที่เราไปค้นหาว่าเอ้ยชีวิตเราสำคัญที่สุดคืออะไรเนี่ย เราอาจจะเจอบ้าง แต่ถ้าเราไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราเห็นว่ามันสำคัญเนี่ย มันจะสำคัญจริงๆ แล้วเราก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จากนั้นครับ มันคือภาพที่เราไปจ่ายเวลาไปทุ่มเท ไปอยู่กับมันน่ะ จ่ายเวลาให้กับมันหน่อย ในสิ่งที่สำคัญ อ่ะ ตรงนี้เพื่ออธิบายให้เห็นภาพ ผมยืนยันนะครับว่าทุกจุดอะประมาณ สาม สี่ ห้า จุด ที่ผมอธิบายว่ามันสำคัญมากๆเนี่ย ทำวันแรกๆมันไม่เท่าไหร่ แต่ทำต่อๆไปเนี่ยโอ้มันจะคมชัดยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อชี้ชี้จุด ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า มันสำคัญจริงๆก็คือ นึกภาพครับ คนที่ไม่รู้ว่าสิ่งสำคัญในชีวิตของตนคืออะไร แล้วไปจ่ายเวลาไปทุ่มเทไปเสียเวลา ไปอยู่กับสิ่งที่ มันไม่เกิดผลดี สภาพชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ ยิ่งบางทีเนี่ยไปอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งผลเสียกับชีวิต อย่างมาก โอ้โห น่ากลัวมากๆนะครับ จากนั้นครับพอพอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ง่ายก็คือข้อหนึ่งเลย เพื่อเห็นภาพชัดเจนไปเลย นึกภาพคนที่ ไม่สนใจใส่ใจการนอนให้ดี แล้วทำให้การตื่นนอนของตนเองเนี่ยเป็นการตื่นนอนที่ดีสดชื่นแจ่มใสส สมมติว่าทำแบบนั้นไปบ่อยๆตลอดเลย คนที่ตื่นนอนได้ไม่ดีสุขภาพไม่ดีเนี่ยสภาพเป็นอย่างไร นะครับ จากนั้นครับ ไปเพิ่มพลัง สำหรับบางคนน่ะนึกภาพพูดในด้านไม่ดีไปก่อนเลยก็คือคนที่ไม่มีความตั้งใจจะดีอ่ะ พลังของการตั้งใจจะดีมันอ่อนมันเป็นยังไง นะครับ จากนั้นครับ ถ้าผมขอร้องคนที่ผมรักได้เนี่ยผมก็จะบอกว่า ไม่ต้องเชื่อผมนะ แต่ขอให้ลองด้วยการหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับ มาจดมารู้เองว่าอะไรมันดี อะไรที่ไม่ดีเราก็แก้ไข เติมเต็มชีวิตของเราด้วยตนเองนะครับ เพราะอะไรครับคือผมเนี่ยเป็นคนพื้นๆเป็นคนกลางๆแต่ยังมีคนที่เก่งมากๆกว่าผมอีกมากมาย คนที่ไปหยิบกระดาษปากกาแล้วมาเริ่ม จ่ายเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆมาทำการตื่นนอนให้ดีมานึกมาจดมาเติม แต่งแก้ไขเติมเต็มนะครับปรับปรุงพัฒนาเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยโอ้โหสำคัญมากๆนะครับปัญหาคืออะไรครับ ไม่ได้ไปให้ความสำคัญไม่ได้จ่ายเวลาให้กับสิ่งสำคัญ การตื่นนอนมีปัญหา ไม่มีพลังที่ที่เราตั้งใจจะดีอ่ะฉันจะดีอ่ะนะครับ ความสดชื่นแจ่มใสไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้ไป นึกไปจดไปลองจริงๆโอ้โหแค่นึกอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ไปทำไม่ไปลองเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์แต่นึกแล้วไปทำอย่างเดียวเนี่ย ภาพมันไม่ชัดเจนแต่มันจะชัดเจนยิ่งขึ้นก็มันเห็นน่ะเราเขียนออกมา ในในวันข้างหน้ามันก็จะปรับปรุงแก้ไขได้ง่ายมันจะคิดค้นค้นคว้าทดลองได้ง่ายแปลว่าอะไรครับแปลว่าอาจจะไม่ใช่สิบจุด ที่ผมทำนี้ก็ได้อาจจะมีคนที่เจอ จุดที่ดีกว่า ที่ผมพูดไว้ในวิดีโอนี้ก็ได้จากนั้นครับถ้าถามว่าเอาให้ ชัดเจนไปกว่าเดิมอีกว่าคนเราจะดีได้อย่างไรนะครับชุมชนสังคมหน่วยงานจะดีได้อย่างไรผมให้สองคำครับ ก็คือ การที่ตีให้แตก กับทำให้ถึงแต่ผมใช้คำว่าถึงถึงถึงก็คือถึงครั้งแรกอาจจะไม่เท่าไหร่ถึงครั้งแรกก็คือเด็กคนนึงสมองติดเกมเนี่ยเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาเห็นว่าการเรียนสำคัญ เขาก็ไปนั่ง นั่งแล้วก็เปิดหนังสืออ่านอันนี้คือถึงครั้งที่หนึ่งแล้วส่วนถึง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 ต่อไปเรื่อยเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเขาจะอ่านหนังสือได้ดีแค่ไหนเขาจะดึงประโยชน์จากการอ่านหนังสือเนี่ยมาสร้างสรรค์ชีวิตตนเองได้อย่างไรมันก็ถึงถึงไปเรื่อยมันเหมือนกับคนที่อยากจะตั้งสถานีตั้งห้องวางอุปกรณ์เพื่อพัฒนาสบู่ร่วมกัน ขอแค่ตั้งขึ้นมาแล้วมาอยู่ร่วมกันเนี่ยก็คือถึงแรกแต่ถึงต่อไปก็คือ สบู่ที่เกิดจากการทดลองและการสร้างขึ้นมานั้นมันเป็นสบู่ที่ดียิ่งขึ้นนี่คือลักษณะของการถึงถึงถึงแต่มันไม่ใช่แค่การ อ่านหนังสือไม่ใช่แค่สบู่แต่มันคือทุกอย่าง ที่เราจะออกแบบที่เราจะร่วมออกแบบให้ดียิ่งขึ้น ชี้ให้ชัดเข้าไปอีกก็คืออะไรครับนึกภาพครับ คนที่ตีชีวิตตนเองไม่แตก หน่วยงานเรื่องงานใดๆที่ตีไม่แตก คนที่ไม่เคยไปถึงไม่เคยผ่านความถึงไม่เคยทำอะไรให้สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน ภาพมันเป็นอย่างไร นะครับจากนั้นครับเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาด คือคำที่อยู่ บรรทัดล่างสุดท้ายสุดนะครับ ก็คือคำว่าเหนื่อยกับคำว่าดีจังนะครับ คนที่หลีกเลี่ยงความเหนื่อยตลอดเคยเห็นไหมครับ คนที่คิดว่าตนเองฉลาด แต่ไม่ยอมทำความสะอาดบ้านเลยแต่จมอยู่กับฝุ่นจมอยู่ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยไปนานๆบางทีเนี่ยอาจจะแบบติดเกมติดเล่นติดอะไรอันนี้ผมไม่ได้วิจารณ์คนขออภัยด้วยนะครับแต่ผมบอกว่า คนที่ เคยเหนื่อยเคยลำบากเคยเผชิญปัญหาที่มันยากลำบาก แต่ยังคงมีพลังฮึดสู้ที่ดี เติมกำลังใจให้กับตนเองอยู่เสมอ คนที่ยิ่งผ่านห้วงแห่งความลำบากพร้อมกับมีกำลังใจที่ดีพัฒนาเพิ่มพูนควบคู่กันไป แน่นอน มันมีการบริหารจัดการมีการเสริมแรงมีการทำให้ สนุกทำให้ดีได้ง่ายมันมีแน่นอนนะครับแต่ปัญหาคืออะไรครับปัญหาก็คือ คนที่ไม่เคยอ่ะ คนที่ ไม่ใช่รักสบายแล้วกันนะครับเคยชิน กับการสบายแล้วท้ายสุดแล้วเนี่ยภาพที่เห็นคืออะไรครับ คนเหล่านี้เนี่ยจะจมไปอยู่กับ อาการ ทางจิตสภาพที่ไม่ดีเขาเผชิญหนาวเย็นร้อนหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะหงุดหงิดแล้วก่อตัวอารมณ์ที่มันเป็นด้านลบเนี่ยมาล้างผลาญคนอื่นได้ง่ายๆ อันนี้เนี่ย น่ากลัวนะครับถามว่าผมทำวิดีโอนี้เพื่ออะไรครับ ทุกคนเนี่ยผมอาจจะคิดแบบบ้าๆต้องๆก็คือผมคิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นญาติกัน ผมคิดอีกว่าเออ คุณพ่อคุณแม่ผมก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ก็มาเป็นญาติที่ใกล้ชิดกันมากๆจนผมเนี่ยก็เคารพท่านทั้งคู่เท่าๆกันเลยรักท่านทั้งคู่เท่าๆกันแปลว่าอะไรครับ คนเราไม่จำเป็นต้องเป็นพี่น้องกันไม่จำเป็นต้องรู้จักกันมาก่อน แต่มันคือ จะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมหรือเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่มาลอง ฟังวิดีโอนี้ดูนะ แล้วไปอ่านจากข้อหนึ่งถึงข้อสิบ แล้วก็ไปเขียนเองเลย ว่าเราจะผ่านแต่ละจุดเนี่ย ไปตามลำดับ ด้วยความจริงใจนะครับ มันจะกลายเป็นทีมพิเศษแล้วก็จะมีชีวิตสภาพชีวิตที่ ดีได้ง่าย ดีจัง ดีมั่นคงยิ่งขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วผมจะขออนุญาตอธิบายในวิดีโอหมายเลขต่อไปเลยนะครับ ถามว่าผมทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อ เผื่อมีใครสักคนที่ไม่ได้มองว่าผมคิดผิดหรือผมบ้าผมต้องแต่คิดว่าเออมันเป็นไปได้ ผมไม่ได้อวดเก่งนะครับถามว่าจะอธิบายทั้งสิบข้อได้ดีไหม ผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่ภาพที่สำคัญกว่านั้นก็คือภาพที่เราถือกระดาษปากกามาแล้วมานั่งด้วยกัน แล้วมาคุยกันไปทีละข้อ แล้วมาปรับเพื่อเป็นกิจการร่วมกันของพวกเราเพื่อเป็นชุมชนเป็นเกมเป็นละครชีวิตเป็นสิ่งที่เราจะทำร่วมกันจริงๆนะครับแล้วชีวิตเราดีขึ้นเราเห็นหน้ากันเนี่ย เราเห็นว่าเออนี่คือคนพิเศษของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพิเศษอีกคนก็เห็นเราแล้วก็เห็นว่าเราก็เป็นคนพิเศษเหมือนกันนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็ ไป เห็นหน้ากันแล้วก็เฉยๆแต่รู้สึกตื่นเต้นกับจอกับละครกับเกมนะครับผมอยากทดลอง ทดลองทีมพิเศษแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้ว ใครจะทดลองก็ได้อย่างผมเนี่ยเกิดมาบนโลก เดี๋ยวก็จะจากโลกนี้ไป แต่การที่เห็นช่องทางว่าแค่สิบจุดสิบจุดนะครับ สิบจุดที่เรามาหยิบกระดาษปากกาแล้วมานั่งคุยกัน แล้วเรามาลองออกแบบชีวิต ผมก็จะอธิบายในวิดีโอหมายเลขต่อไปเลยนะครับแล้วหมายเลขก็จะทำวิดีโอสั้นๆมา จะแนบลิงก์วิดีโอหมายเลขนี้แหละนะครับเป็นวิดีโอสั้นๆเนี่ย เผื่อใครจะสนใจดูต่อ มันเป็นการเปิดช่องทางอีกช่องทางหนึ่งให้กับชีวิต เราจะกลืนไปกับสภาพสังคมแบบที่เราเห็นอยู่นี้ กลืนไปจมไปก็ได้ แต่เราเอะใจสักอย่างหนึ่งเออ หรือว่าถึงเวลาแล้ว ที่คนเราจะถอนตัวออกจาก หน้าจอ แล้ว มามาเริ่มนะครับมาเริ่มต้นรู้ว่าเออ บางครั้งเนี่ยการที่เผชิญความเหนื่อยเนี่ย เผชิญการสร้างสรรค์ชีวิตที่มันต้องออกแรงบ้าง เกิดความยากลำบากบ้าง การที่พวกเราเนี่ย ฉลาดที่จะมีจิตวิทยาวิธีการที่ดียิ่งขึ้น ในการ ให้กำลังใจตนเองให้กำลังใจจากกันเองจัดให้มันง่าย มันบางทีมันอาจจะเป็นคำตอบ ที่เริ่มต้นโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการพัฒนาตนเองพัฒนาครอบครัวพัฒนาชุมชนสังคมหน่วยงานบริษัท นะครับตั้งบริษัทใหม่ก็ได้นะครับตั้งชุมชนใหม่ก็ได้มันทำได้หมดแหละ นะครับมันก็จะเป็นรูปแบบ ของการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีร่วมกันของคนกลุ่มหนึ่ง ของคนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ทยอยเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยอ่ะ ท่านเห็นว่ายังไงครับ ผมพูดอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อฟุกเผื่อท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่บอกต่อวิดีโอ หมายเลขนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสองสองหกนะครับ ไปบ่อยๆตลอดรวมถึงอาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่ผมอัดจากมือถือ แล้วมาแนะนำผ่านวิดีโอนี้ในในวิดีโอ ต่างๆนะครับ แต่มันก็จะมีแนบลิงก์ว่าสองสองหกหรือสองสองเจ็ดนี่แหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จากนั้นครับ จะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเพราะมันง่ายครับ คนที่ให้ความสำคัญจ่ายเวลาจ่ายเวลาอินเล่นเกมทั้งวันเลยชีวิตปุ๊บเนี่ย พอพอทำงานหงุดหงิดเลยนะพอใช้ชีวิตพอเห็นคนรอบข้างหงุดหงิดเลยแต่ถ้าดูละครเนี่ยยิ้มมีความสุขอย่างเดียวโอ้โห ไหวไหมล่ะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับผมขออภัยถ้าเกิดว่ามีใครที่ ถ้ามันตรงอ่ะผมไม่ได้วิจารณ์สังคมนะครับ แต่ เวลาที่คนคนหนึ่งเครียดกับการทำงานและใช้ชีวิต แล้วใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวอยู่ในหน่วยงานเขามีความเคร่งเครียดกับการทำงานและใช้ชีวิต แต่ถึงเวลาเขามีความสุขกับจอหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในจังหวะที่เขามีความเครียดอ่ะมันเหมือน ถ่านร้อนๆมันเหมือนเตาไฟอ่ะ มันส่งผลถึงคนอื่นด้วย มันมันผลาญชีวิตเราด้วย นะครับคือมันทำลายเซลล์ด้วยแหละนะครับอันนี้ไม่ต้องเชื่อผมไปเชื่อหมอแล้วกันนะครับ คือเวลาที่คนเรามีความขุ่นมัวมีความเคร่งเครียดอ่ะแล้วสะสมความเครียดไปนานๆเนี่ย มันทำลายเซลล์ทำลายสุขภาพด้วยนะ แต่ผมไม่บอกว่าทุกคนต้องเปลี่ยนนะผมบอกว่าเผื่อฟุกจะได้เจอใครสักคนที่ หันหน้าเข้าหากันแล้วหยิบกระดาษปากกามาทำสิบจุดนี้ร่วมกัน อาจจะเป็นสิบเอ็ดจุดก็ได้ อาจจะเป็นเหลือสามจุดก็ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งยิ่งทำไปเรื่อยเนี่ย สิ่งที่ต้องทำการบ้านมันก็น้อยลง อย่างข้อเก้าเนี่ยจริงๆแล้วก็มีสามวงเล็บเอง นะครับถึงเวลาจริงๆพอพอพอถึงเวลาจริงๆทำแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะเหลือง่ายๆนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับฝากช่องด้วยก็ได้ นะครับผมไม่ใช่นักอธิบายแต่มันคือการมาทำกันจริงๆแล้ว พอบอกต่อไปเนี่ยนึกภาพที่ เกิดกลุ่มต่างๆ ที่หยิบกระดาษปากกามาทำกันทั่ว ประเทศไทยคือกระจายเป็นหย่อมๆแล้วเกิดภาพของคนที่ ถอยออกจากหน้าจอ ถอยออกจากการที่เครียดในการทำงาน แต่ไปสนุกกับอย่างอื่นถอยออกจากคนที่เวลาไปทำงานแล้วรู้สึกโอ้ไม่ดีจังเลย แต่เวลาอยู่กับจอแล้วดี เห็นเห็นหน้าอะไรนะตัวละครหล่อๆสวยๆในในในจอแล้วดีจังเลยแต่เห็นหน้าคนที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในชุมชนสังคมกันเองเนี่ยเออคนมันก็ งั้นงั้นแหละเออเออที่ดีที่สุดคืออยู่ในจอโอ้โห สำหรับตัวผมเองนะผมก็อยากจะถอยห่าง แล้วก้าวไปสู่ก้าวไปสู่คนที่เริ่มมาให้ความสำคัญกับตนเอง กับการแปรงฟันกับการยืนการเดินให้ดีนะครับซึ่งวิธีการยืนการเดินให้ดีเนี่ยผมบอกไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขก่อนหน้าทั้งหมดแล้วมั่นใจครับ มั่นใจว่าสิบจุดนี้จะเป็นการเติมเต็มชีวิต ได้ดีจริงๆนะครับเคยเห็นไหมครับคนที่ เดินก็มีปัญหายิ่งเดินไปเรื่อยยิ่งปวดเมื่อยไปเรื่อยนะครับใช้ยิ่งใช้ชีวิตไปยิ่งยิ่งทรุดโทรมลง แต่บางคนถ้าไปเดินให้ถูกท่า ไปฝึกสติในการเดินไปฝึกกล้ามเนื้อที่ประคับประคองข้อประคับประคองหลังประคับประคองสะโพก ประคับประคองข้อเข่าประคับประคองไอ้ข้อเท้านะครับ ฝึกท่าเดินให้ถูกต้องฝึกสติในการควบคุมกล้ามเนื้อได้ถูกต้องโอ้โหยิ่งเดินยิ่งเป็นหนุ่มเป็นแน่น โอ้โหเราเราหันมาสนใจใส่ใจแต่ไม่เอาอะ ขนาดใจเนี่ยเทไปแล้วอยู่กับจออยู่เกมแต่ท่านั่งอะผิดท่าทางแล้วก็ปวดเมื่อย ปวดเมื่อยบนงุดงิดนะครับ แต่ถ้าอยู่กับจอโอ้โหชื่นใจแต่แต่ก็เมื่อยนะ ชื่นใจคือคือใจอ่ะมันไปอยู่กับจอมันอินไปกับละครเลยแต่พอเงยมาปุ๊บโอ้โหทำไมเมื่อยจังเลยไม่มีพลังที่จะ ทำความสะอาดไม่มีพลังที่จะ เช็ดพื้นทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับ พลังใจทั้งหมดเนี่ยมันไปทุ่มเทให้ให้สำคัญกับจอ แต่ผมไม่ขออภัยจริงๆถ้าเกิดว่ามีใครบอกว่านี่คือการวิจารณ์แต่ผมบอกว่า บางครั้งเนี่ย ชีวิต ความเจริญของชีวิตความเจริญในสังคมใดๆก็แล้วแต่ความเจริญของชาติบ้านเมืองและและของโลกใบนี้ ถ้าเราให้ความสำคัญได้ตรงจุด ถ้าเราตีให้แตกถ้าเราไปให้ถึงถ้าเราเริ่มต้นจากชีวิตเราเองที่สดชื่นแจ่มใส จากตนเองจากพวกเรากันเองที่สดชื่นแจ่มใสตื่นนอนได้ดีมีพลังความตั้งใจจะดีแต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ แต่มันต้องมีห้วงจังหวะที่เหนื่อย คนที่มีห้วงจังหวะที่เหนื่อยต้องเผชิญกับการท้าทายต้องเผชิญกับ การที่เป็นความยากลำบากการแก้ไขปัญหาร่วมกันพร้อมกับมีศิลปะมีจิตวิทยาที่ดีในการให้กำลังใจตนเองและหมู่คณะ โอ้โห ยังไงมันก็ดีนะครับยังไงมันก็ดีอยู่แล้ว ทั้งหมดคืออะไรครับหนึ่งอยากขอร้องให้บอกต่อให้แต่ไม่เป็นไรนะครับสองก็คืออะไรครับ อยากให้งอกงามอะไรบางอย่างจากการเป็นเล่นแบบสั้นรัดเนี่ย แล้วงอกงามจะกี่ข้อกี่จุด ด้วยตัวท่านเองเพราะอะไรครับ มันคือ เนื้อสมองมันคือปมสมองมันคือนิสัยนะครับที่เราเคยทำมัน ที่เราเคยไปทำมันด้วยตนเอง เราจะภูมิใจเองมันจะก่อเกิดปมริเริ่มการคิดอ่านสร้างสรรค์ ขึ้นมากับตนเอง ผมถึงจะไม่บอกต่อแนะนำวิดีโอ ที่มันอธิบายแบบยาวๆ เพื่อที่ว่าพวกเราจะได้ทำกันบ้านเอง แล้วงอกงามอะไรบางอย่าง ขึ้นมาด้วยตนเองจริงๆด้วยความรักและความจริงใจจริงๆสวัสดีครับ